ยิ่งใหญ่อลังการต้องบอกเลยครับว่าสวยสุดลูกหูลูกตาจริงๆ กับน้ำตกเซกะตาม ที่เมืองปากซอง สปป.ลาวครับ เป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้น ลุ้นทุกก้าวที่ลงไปน้ำตกเลยครับ กับความชันระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตร เป็นทางดินโคลนสลับหิน ทั้งเกร็งขา ทั้งเหนื่อยเลยครับ ทุกทีตอนลงจะรู้สึกสบาย แต่ที่นี่ลงแล้วเหนื่อยเอาเรื่องเลยครับ <laughs> แต่พอมาถึงแล้วรู้สึกหายเหนื่อย เพราะวิวตรงหน้าทำให้เราต้องหยุดดูแทบจะไม่อยากละสายตาเลยครับ น้ำตกเซกะตามยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ มีน้ำตกทั้งสองสายอยู่ในหุบเขานี้ และมีสายน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างน้ำตก อีกฝั่งจะมีภูเขาคลุมไปด้วยดอกไม้สีชมพู เกินจะบรรยายครับ การเดินทางที่คุ้มค่าไม่ได้วัดที่ความสะดวกสบาย แต่วัดที่ความรู้สึกหายเหนื่อยในวินาทีที่เห็นจุดหมายครับ ที่นี่น้ำตกเซกะตามรอคุณอยู่ครับ อีกอย่างครับ เผื่อแรงไว้ขาขึ้นด้วยนะครับ <laughs>